แบบนี้ครับบอลลี่ไทย งานเข่า
งานเข้าแล้ว
งานเข้าโอ้โหแล้ววันเวดักคัฟเวอร์ไปอีก งานเข่า
แฮป
งานเข่าอ้าวหนึ่งเอ้ยเอาดีเอาดีๆเอา ไม่ไหวเบอร์พิษนะ เก็บก่อน
ทำได้ไหมครับฮาราล่าครับ 1v4 ตอนนี้กลายเป็น 1v2 แล้วครับ พานอยามาก็จริงครับแต่ไม่ได้ตามมา เก็บงานอะไรนะเป็นการเบรกจังหวะของฮาร์ดอล่าไว้อยู่ครับ
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็จิตใจเด็ดเดี่ยวนะ
แล้วเขายืนแบบ line up กันเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิตรงน่ากลัวตรง line up
30 seconds left.
อุ้ยไม่เจอเอาแล้วจิตใจหวั่นไหวไหม
ไป B ไหม แตงอยู่เห็นแล้ว เฮ้ยอะไรวันวัน
เอาดีๆเพื่อ
ห้ามจริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่โอ้ เทพเจ้ามังกรโผล่มาเลยจังหวะนี้